เจ้าจือปานีอินปัญโญเจ้า อายุ 43 ปีเจ้า มีอาชีพทำไร่ทำนาเนี่ยเจ้า เนี่ย เวลาปลูกฟักปลูกข้าวอย่างเงี้ยได้ผลกระทบเจ้า ใบไม้หรือว่าต้นข้าวเนี่ยเจ้า เวลาหว่านกล้าอย่างเงี้ยมันบางปีมันก็ไหม้ไปเลยเจ้า ใจบ่ได้เจ้า เวลาฝนตกอ่ะมันจะเป็นฝนกรดเจ้า ตกใส่ พืชผลที่อยู่ข้างทางหรือว่าในตรงในนาเจ้าเป็นก้าอย่างตีวานไว้คือมันจะเป็นช่วงๆเจ้า คือว่าช่วงใดที่ฝนตกเยอะน่ะ จะมีผลกระทบเจ้า บ้านอย่างว่าเจ้าเนี่ยบ่ได้มีความรู้เจ้าบ่ได้เรียนเคมีหรือว่าชีวะมาเจ้าบ่ได้รู้ว่าการใช้พลังงานฟอสซิลเนี่ยมันเกิดการอย่างเงี้ยมีผลต่อร่างกายมีผลต่อพืชจะได้ ผลเสียหายก็มีเรื่อยๆมาเจ้าลูกก็ได้รับผลกระทบเจ้าพ่อก็ได้รับเจ้าเป็นกันหมดบ้านเลยเจ้าเป็นระบบทางเดินหายใจเจ้าต้องได้กินยาตลอดเจ้า เจ้า เกิดมา ในท้องที่เนี่ยเจ้าก็หากบ้านเกิดเมืองนอนเจ้า ในความคิดของเจ้าบ่อยากมีโรงไฟฟ้าเจ้าเพราะว่าอยากย้ายไปไหนเจ้า เพราะว่า มันเกิดผลกระทบขึ้นมาแล้วเขาไม่รับผิดชอบค่ะ คือจะออกไฟฟ้าจะออกอากาศดีตลอดค่ะจ้างดารามาโปรโมทเลยว่าความจริงมันไม่เป็นอย่างนั้นค่ะ